แพรไหม ขอบคุณหกล้านดวงใจนะคะ อ่า แล้วก็ห้าเลิฟเนาะค่ะ
ไม่งั้นจะแต่งเป็น mermaid แล้วนะ
เฮ้ย วันนี้นี่ต้องแยกส่วนประสานนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทางนู้น ทางนี้ก็ของเราเอง <laughs> ค่ะ ขอบคุณหกล้านดวงใจเนาะค่ะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้ยายเทพเนาะ พูดถึงเรื่อง เอ่อ บวชไม่ครบ บ้านยายเทพน่ะจะมีอยู่พี่คนนั้นน่ะ แกเป็นรุ่นพี่ แต่พูดถึงคนบ้านนอกนะนะ เขาก็จะแบบว่าสนิทกันไปหมดเลย รู้จักกันเนาะ อ่า คุ้นเคยกันว่างั้นเถอะ คนบ้านเดียวกันเนาะ แล้วทีนี้ แกเกณฑ์ทหาร อ่า พี่ชายมา มาเที่ยวกรุงเทพนี่แหละ ก็มานัดเจอกัน ส่วนใหญ่สมัยก่อนเขาจะนัดกันที่สวนจตุจักรใช่ไหม เวลานัดเจอกันน่ะ จะเป็นอะไรที่ อ่า เป็นจุดนัดพบ สมัยก่อนหมอชิดก็จะอยู่ตรงไอ้นี่ ตรงที่เก่าเนาะ ก็จะเป็นอยู่ใกล้สวนจตุจักร ตอนนี้ก็จะเลยสวนจตุจักร จตุจักรไปหน่อย ก็จะอยู่ย่านเดียวกันเนาะ แต่ว่าจะขยับออกไปนอกหน่อย เสร็จแล้วทีนี้ เอ่อ พี่ชายเขาก็นัดเจอกับพี่คนนี้แหละ พี่คนนี้ก็เป็นทหาร แต่พี่ชายก็เป็นรุ่นน้องเขา อ่า มาเจอกัน ทีนี้ ตามประสาเด็กผู้ชายเข้า เอ่อ วัยรุ่นผู้ชายเข้ากรุงเทพเนาะ เข้าเมือง มันก็จะดูแบบยังไงไม่รู้แหละนะ ทีนี้ <chuckles> โดนพวกจิ๊กโก๋ไล่ โดนพวกจิ๊กโก๋ไล่ พากันวิ่งหนี หนีตายเนาะ ถ้าไม่หนีจะทำยังไงอ่ะ จะไม่โดนเขาสับเหรอใช่ไหม พากันวิ่ง อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะ พี่ชายเล่าให้ฟัง มากรุงเทพครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียว มาหา มาหาพี่สาวนี่แหละ มาหาแม่น้องเนเนาะ ทีนี้ปรากฏว่า พากันวิ่งต่างคนต่างวิ่งหนีก็ เอ่อ ไปคนละทิศละทางเนาะ ทีนี้จุดสังเกตพี่ชายอ่ะ เขาจำ เอ่อ อะไรนะ พระเจ้าตากอะ ตรงวงเวียนใหญ่อะ พระเจ้าตากทรงม้าน่ะ ว่าทิศทางที่จะมาหาห้องพักของ ของพี่สาวของแม่น้องเนน่ะ อยู่ตรงไหน อ่า ดูดูเรามาตั้งหลายปีเรายังไม่ได้สังเกตว่า อ่า หางม้าหรือว่าหัวม้าไปทางไหน เสร็จแล้วทีนี้ เธอลดเสียงทีวีหน่อย ตอนนี้มันโฆษณา เสร็จแล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าเขาสังเกตหางม้าหันมาทาง ทางที่พี่สาวพักเนาะ ปรากฏว่า <chuckles> ก่อน ก่อนที่จะไอเนี่ยก็คือไปวิ่งหนีพวกจิ๊กโก๋อะ ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากรปภ.เขาอยู่ยามไอเป็นบริษัทอยู่ วิ่งมุดเข้าไปแล้วก็ไปไป
ข้อยก็ยังว่าอยู่ว่าไม่ต้องชนะ
อาศัย อาศัยอยู่ เอ่อ ในข้างในเขาอะนะ เขาก็ให้เข้า ทีนี้พอออกมาก็เลยจำทิศทางที่จะกลับหาพี่สาวก็จำหางม้าเอา อนุสาวรีย์พระเจ้าตาก อ่า
เราก็ให้ห้า
ที่วงเวียนใหญ่เนาะ
แค่เพื่อนเรา
เสร็จแล้วทีนี้พี่คนนั้นน่ะ แกเกณฑ์ทหาร แกเป็นทหารด้วย เป็นทหารเกณฑ์เสร็จ เอ่อ ก็น่าจะ
อ้าว
เกณฑ์ทหารนี่น่าจะ ยี่สิบเอ็ด ปีอะเนาะทำไมยายเทพนึกไประหว่างแกบวชกับแกเกณฑ์ทหาร
เราก็ให้ยืมห้านะ
มันก้ำกึ่งกันน่ะเนาะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ประสีประสานะตอนนั้นน่ะ เรากำลัง น่าจะเท่าน้องเนนี่แหละ อืม เสียงนก เสร็จแล้วทีนี้แกบวชอะ เขา เขาบอกว่าการที่แกบวชอะ บวชด้วยกัน กับเพื่อนที่เป็นทหารด้วยกันน่ะ ทำไมคน คนที่บวชด้วยเขาไม่เป็นอะไร
เราได้เท่าไหร่อ่ะเราดูไม่ได้
ปกติแต่แกน่ะ เหมือนมีอะไรเข้าไป ส สิงในร่างเนาะ ตกกลางคืนมานี่ปีนต้นไม้ ต้นมะพร้าวอะ อย่างกับลิงนะ ปับ ๆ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  ขึ้นไปถึงยอดมะพร้าว แล้วก็ไปแหกปากอยู่บนต้นมะพร้าว ปรากฏว่า มันหลายวันเป็นทุกวัน
No no no
แล้วก็พอนั่นก็ เอ่อ ฉัน ฉันอยู่ อย่างเงี้ย กำลังฉัน ข้าวอยู่
ฮะ
ชี้หน้า ชี้หน้าเจ้าอาวาสอะ เจ้าอาวาส แล้วก็เป็นท่านพระครูด้วยนะตอนนั้นน่ะ เป็นท่านพระครู เป็นคณะ เจ้าคณะตำบลด้วย คนเขาก็ฮือฮากันเนาะ โอ้ มันเป็นเอามากเว้ย พาไปรักษา ไม่ใช่รักษาที่หมอนะ รักษาแบบไสยศาสตร์ พาไปรักษาแบบไสยศาสตร์ แล้วก็ ไปหาหมอธรรม หมอพระที่ไหนว่าดี พาไปหมดเนาะ เอ่อ ย